สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชวนไฟเขียวบรรจุวาระเร่งด่วน ซักฟอกนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลังฝ่ายค้านยื่นญัตติแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝ่ายค้านยื่นญัตติซักฟอกแล้ว ชวนอนุมัติบรรจุวาระเป็นเรื่องด่วน พร้อมแจ้งนายกรับทราบ เพื่อกำหนดวันเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 22 มิถุนายน 2565 ที่รัฐสภา นายแพทย์สุกิจ อัตโถปกรณ์ ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคได้ส่งหนังสือยืนยันญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล รวม 11 คน มายังนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้ว โดยประธานสภาจะอนุมัติให้บรรจุระเบียบวาระเป็นเรื่องด่วน และแจ้งไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายให้รับทราบญัตติดังกล่าวว่ามีความพร้อมเมื่อไหร่ จากนั้นจะตอบกลับมายังประธานสภาเพื่อกำหนดวันอภิปรายต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผอ.พรรคพลังประชารัฐ ยื่นหนังสือให้ตรวจสอบญัตติดังกล่าว โดยระบุเป็นญัตติเถื่อน เนื่องจากมีการเพิ่มชื่อรัฐมนตรีภายหลังสสเซ็นรับรอง แต่ปรากฏว่าไม่มีสสฝ่ายค้านคนใดออกมาแสดงตัวว่าถูกหลอกให้เซ็นญัตติดังกล่าวแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ